ไอ้น้อง หน้าเอ็งอ่ะ เป็นเหี้ยอะไร เป็นสิวครับป๋า น้องสาว หน้าน้องอ่ะ ไปทำอะไรมา ฮะ อุ๊ย เป็นฝ้าค่ะคุณอา พวกมึงอ่ะ เป็นสิวเป็นฝ้า แต่กูเป็นบ้า มึงรู้ป่ะ แต่กูมีกูรูที่หายจากสิวจากฝ้าหายบ้าอย่างกูได้ ขอเชิญเลยครับอาจารย์ การเป็นสิวนะ มันเกิดจากแบคทีเรีย เกิดจากฮอร์โมนพลุกพล่าน การเป็นฝ้า เกิดจากการโดนแสงแดด เกิดจากความแรดของฮอร์โมนอีกต่างหาก อยากหายต้องใช้สบู่ลายู รับรองสิวฝ้า มันจะลาพวกอยู่ไป จำไว้ กล่องสีแดงหายจากฝ้า กล่องสีฟ้าหายจากสิว แค่นี้นะ ไปละ เว้ย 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 สบู่ลายู กูรูสิวฝ้า ซ่าหมาวอไม่ได้โม้ นะ เพื่อนฝูง
สบู่ลายูเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีผลข้างเคียงต่อสุขภาพใบหน้าของท่าน สนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์ หก สาม เก้า สาม เก้า สอง สาม สาม เก้า ศูนย์ หก สาม เก้า สาม เก้า สอง สาม สาม เก้า